เราก็จะมาพูดถึงตำนานเมืองชาละวันนะคะ นี่ตำนานเมืองชาละวัน ดูปากกว้างมากนะคะ เขาบอกว่าชาละวันเป็นจระเข้ใหญ่ที่เลื่องชื่อ แห่งแม่น้ำน่าน เก่าเมืองพิจิตร เมืองพิจิตรต้องมีชาละวันนะคะสันนิษฐานว่าเกิดขึ้นในรัชสมัยที่พิจิตรเป็นเจ้าเมืองปกครองตามตำนานกล่าวว่า มีตายายสองสามีภรรยาออกไปหาปลาพบไข่ จระเข้ที่สระน้ำแห่งหนึ่ง จึงเก็บเอามาฟักเป็นตัวแล้วก็เลี้ยงไว้ในอ่างน้ำ นี่ เพราะยายอยากเลี้ยงไว้แทนลูก ต่อมาจระเข้ตัวใหญ่ก็ เอาไปเลี้ยงไว้ในสระ
ออมน่ากลัวเนาะ
ใกล้บ้าน หาปลามาให้กินเป็นประจำ ต่อมาตายายก็หาปลามาให้เป็นอาหาร
ฟันเขาก็ไม่ผุเนาะออมเนาะ
ไม่พออิ่มนะคะ เจ้าจระเข้ตัวนั้นก็เลยกินตายายเป็นอาหาร
เวลาเราลงคลิปทำไมน่ากลัวจังวะออม
จระเข้ก็เลยกินตายายเป็นอาหาร โอ้ นี่คือสาเหตุนะคะ จระเข้กินตายายเป็นอาหารเมื่อขาดคนเลี้ยงดูให้อาหาร เจ้าจระเข้ใหญ่จึงออกไปจากสระแล้วก็ไปอาศัย อยู่ในแม่น้ำน่านเก่าซึ่งอยู่ห่างจากสระตายายไปประมาณ500 เมตร
มีลูก
แม่น้ำเก่าในสมัยนั้นก็ยังอุดมไป ด้วยพันธุ์ปลานานาชนิดแล้วก็มีน้ำบริบูรณ์
ตามันไม่หลุดจากพลาสติกออม
แม่น้ำน่านเก่าขณะนั้นยังไหลผ่านวังกระดี่ทอง
โอ้ขนาดเขี้ยวมันตัวเล็กๆอะออมดูดิ
บ้านดงเศรษฐี ล่องไปทางใต้ไหลไปทาง
เขี้ยวมันโคตรคมอะตัวเล็กๆอะ
บ้าน ดงชฟูบ้านคเชนบ้านเมืองเก่าพิจิตรบ้านท่าคอยจระเข้ใหญ่ก็ออกเที่ยว ออกอาละวาด อยู่ในแม่น้ำตั้งแต่ย่านเหนือบางกะดีทองดงชมพูจนถึงเมืองเก่าแต่ด้วยจระเข้ใหญ่ของตายายได้เคยลิ้มเนื้อมนุษย์แล้ว จึงเที่ยวอาละวาดกัดกินเนื้อคนทั้งบนบกและในน้ำไม่เว้นแต่ละวัน จึงถูกขนานนามว่าไอ้ตาละวัน ตามสำเนียงภาษาพูดของชาวบ้านที่เรียกตามความดุร้ายของมันที่มันทำร้ายคนในไม่เว้นแต่ละวันก็เลยเรียกว่าตาละวัน ต่อมาก็ได้เรียกเพี้ยนเสียงเป็นไอ้ตะละวันและเขียนเป็นชาละวัน ตามเนื้อเรื่องของพระราชนิพนธ์ของรัชกาลที่สอง นี่นะคะ ชื่อของชาละวันก็แพร่สะบัดไปทั่ว เพราะเจ้าชาละวันก็คาบไปเอาบุตรสาวคนหนึ่งของเศรษฐีเมืองพิจิตรขณะกำลังอาบน้ำที่อยู่ท่าแพ หน้าบ้านเศรษฐีจึงประกาศให้สินบนหลายสิบช่างพร้อมทั้งยกลูกสาวที่มีอยู่ อีกคนหนึ่งให้แก่ผู้ที่
ไปถ่ายตรงนู้นดิไปถ่ายตรงนู้นมันจะได้เห็นหมด
ฆ่าชาละวันไกรทองพ่อค้าจากเมืองร่างสันนิษฐานว่ามาจากเมืองนนทบุรีก็รับอาสาปราบจระเข้ใหญ่
ไปถ่ายตรงนู้นมันจะได้มองเห็น
ใหญ่หลายชั้นอ่าน ด้วยหอกอาคมสันนิษฐานว่าอยู่กลางแม่น้ำเก่าปัจจุบันก็อยู่ห่างจากที่พักสงฆ์ชาละวัน ไปทางใต้ประมาณ300 เมตรนะคะ
ให้เห็นหมดเลย
อันนี้ก็เป็นชื่อที่มา ของชาละวันนะคะ คนรุ่นเก่าก็ได้เล่าถึงความใหญ่โตของชาละวันว่า เวลามันอวกสักดาลอยตัวปิ่มน้ำขวางคลองลำตัวของมันก็จะยาวคับคลองเลยนะคะชาละวันยาวคับคลองเลย คือหัวจะอยู่ฝั่ง นี้หางก็จะอยู่ฝั่งนู้น เรื่องชาละวันก็เป็นเรื่องที่เลื่องลือมากนะคะ จนในรัชกาลที่สองพระสมเด็จพระพุทธเลิศราชนภาลัยทรงพระราชนิพนธ์ละครนอกเรื่องไกรทอง นี่นะคะ แล้วก็ให้นามจระเข้ว่าพญาชาละวันคือตัวนี้นั่นเอง
โอ้นี่ถ้าเป็น
นี่นะคะพญาชาละวัน
อ๋อ น่ากลัวนะเวลาเรา